วันนี้เปิดนัดแรกของสัปดาห์ที่ 3 เป็นวันที่แฟนๆวอลเลย์บอลไทยดูยังไงก็ภูมิใจนะคะ เพราะเป็นวันที่สาวไทย 2 คนของเรามาเจอกันเองในสนาม Elite Unlimited ที่เมืองแมดิสันค่ะ @PlernSport ทั้งพรพรรณ เกิดปราชญ์ที่คุมเกมรุกแบบมืออาชีพสุดๆ กับปิยะนุช แป้นน้อยลิเบโร่มือหนึ่งของไทยที่แบกหลังบ้านไว้แน่นอย่างกับกำแพงเหล็ก วันนี้แอดจะมาวิเคราะห์กันนะคะ ว่าสถิติของพวกเธอในการเจอกันนัดแรกเนี่ยมันสุดขั้วสุดโหดขนาดไหน แฟนๆอาจจะไม่ค่อยจุใจกับพรพรรณ เกิดปราชญ์นะคะ เพราะว่าพรพรรณ เกิดปราชญ์ลงแค่ 2 เซตคือ 1 เซตเต็มๆ แล้วก็ต้นเซตที่ 2 เท่านั้นนะคะ แต่พรพรรณ เกิดปราชญ์เนี่ยทำแอสซิสต์ไปถึง 16 ครั้ง นี่คือความแม่นและไวของการตัดสินใจ ผู้เล่นระดับโลกแบบพรพรรณเซตบอลแต่ละครั้งมีทั้งความแม่นความฉลาด และอ่านเกมขาดทำให้หัวเสาอย่างจอร์แดนทอมสันหรือเสากลางแล้วก็หลังเนี่ยได้จังหวะเกมบุกที่เต็มที่ แต่ประเด็นทอมสันวันนี้ก็ไม่ค่อยมานะคะทุกคนฝีไม้ลายมือวันนี้เป็นกัปตันที่ได้คะแนนน้อยเลยค่ะ องค์ประกอบมันก็หลาย ๆ อย่างแหละค่ะทุกคนแบ่งคะแนนกันไป คะแนนรวมของพรพรรณในแมตช์วันนี้นะคะ พรพรรณทำ total point ไป 168 คะแนนนะคะจำนวนเซตที่ลงเนี่ย2เซตนะคะ ถึงแม้ว่าจะลงได้ 2 เซตแต่ทำคะแนนรวมได้ระดับกลางของทีมถือว่ามีอิทธิพลต่อเกมพอสมควรนะคะ การเซตแอสซิสต์พรพรรณเนี่ย 16 ครั้งตัวเลขนี้ถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับการลงเพียง 2 เซตนะคะ ไม่มี error set เลยนะคะ ไม่มีข้อผิดพลาดจังหวะใหญ่ ๆ เลย การเสิร์ฟพรพรรณเสิร์ฟพลาดไป 1 ครั้ง ถือว่าคุมเกมเสิร์ฟได้ดีมีความเสี่ยงต่ำแล้วก็เน้นเสิร์ฟเพื่อให้ทีมสามารถตั้งรับได้ง่ายในจังหวะต่อไปค่ะเกมขุดของพรพรรณนะคะ ขุดบอลวันนี้ได้ 4 ครั้ง แม้จะไม่ใช่ภารกิจหลักของเซตเตอร์ค่ะ แต่พรพรรณก็ยังช่วยทีมในเกมรับได้ดี เมื่อบอลกลับมาในแดนตัวเองค่ะ พูดได้เลยว่าพรพรรณคือจุดศูนย์กลางของทีมจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะบอลแรกมาเร็วหรือช้า พรพรรณก็แก้ได้ค่อนข้างเยอะค่ะ อยู่ที่ว่าตัวบุกวันนี้ของทีมจะมาหรือไม่แค่นั้นเลยนะคะ ไม่มีเสียจังหวะแถมยังไม่มีข้อผิดพลาดในสถิติยกเว้นเกมเสิร์ฟนี่แหละที่ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลต่างชาติรวมถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยพูดกันนะคะว่าพรพรรณเนี่ยเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในตำแหน่งเซตเตอร์ของแต่ละสัปดาห์เลยนะคะ เรียกได้ว่าอยู่ประมาณแบบ 4 อันดับต้นๆเลยที่กัปตันจะเลือกมาอยู่ในทีมตัวเองนะคะ ดังนั้นเนี่ย2 เซตแต่มีผลต่อทั้งเกม นี่คือสิ่งที่บ่งบอกว่าพรพรรณก็ไม่ได้ลงเยอะแต่เวลาที่อยู่ในสนามคือเวลาคุณภาพที่เปลี่ยนรูปเกมได้เลย และนี่คือความสุดยอดของเซตเตอร์ที่ทีมใหญ่ต้องการค่ะ สถิติต่อมาคือสถิติของปิยะนุช แป้นน้อย หัวใจของเกมรับนะคะปิยะนุช แป้นน้อยรับเสิร์ฟหนักสุดในทีมแต่ยังยืนหยัดได้ปิยะนุชโดนคู่แข่งเน้นเสิร์ฟใส่เยอะมากๆนะคะ มีทั้งรับเสิร์ฟ 11 ครั้งขุดบอลอีก 15 ครั้งรวม แล้วเนี่ยแทบจะโดนทุกลูกที่มาเลยสถิติชัดๆของปิยะนุช แป้นน้อยนะคะ ในแมตช์วันนี้ก็คือ total point ทั้งหมด 121 คะแนนเป็นอันดับ 2 ของทีมค่ะ ลงสนามทั้ง 3 เซตเลย การรับเสิร์ฟทั้งหมด 11 ครั้งนะคะ เปอร์เซ็นต์ความแม่นยำ 0.18 แม้เปอร์เซ็นต์จะดูไม่สูงนักนะคะ แต่การที่รับเสิร์ฟถึง 11 ครั้งเนี่ย แสดงให้เห็นว่าเป็นเป้าหมายหลักของคู่แข่ง และยังสามารถพาทีมต่อบอลขึ้นเกมได้ค่อนข้างดีค่ะจำนวนการขุดบอลเกม dig เนี่ย 15 ครั้ง พูดได้เลยว่า most dig ก็ยังเป็น most dig อยู่วันยันค่ำนะคะ ตัวเลขเนี้ย 15 ครั้งถือว่าสูงสุดในทีมเป็นหัวใจหลักของเกมรับอย่างแท้จริงค่ะ การขุดได้มากแปลว่าปิยะนุชแป้นน้อยอ่านบอลได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็คอยช่วยชีวิตทีมหลายจังหวะ เปอร์เซ็นต์เกมที่ปิยะนุชแป้นน้อยได้นะคะ ถึงแม้มันจะไม่ถึง 20%แล้วคิดว่าเฉยๆ แต่ก็ไม่เลยนะคะจำนวนบอลที่เข้ามาหาปิยะนุชแป้นน้อยมันเยอะกว่าคนอื่นเป็นเท่าตัว เธอต้องแบกรับลูกทุกลูกหนักๆจากฝั่งตรงข้ามที่แหละหัวใจของเกมรับตัวจริงค่ะ แอดก็ยังเน้นย้ำนะคะว่าปิยะนุชแป้นน้อยเนี่ยเล่นด้วยประสบการณ์แล้วก็จิตใจที่นิ่งมากๆในการมา Elite Unlimited นะคะปิยะนุชไม่ได้แค่เก่งทางด้านเทคนิคนะ แต่ว่าเหมือนปิยะนุชนิ่งมากๆ ไม่หลุดไม่เหวี่ยง พอทีมเสียแต้มก็เรียกสมาธิกลับมาให้เพื่อนทันทีนะคะ สาวไทย 2 คนนี้ในนัดแรกมาพร้อมกับความชื่นชมเลยนะคะ ในบรรดาแฟนๆวอลเลย์บอลต่างชาติ แล้วก็นี่เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลไทยนะคะ พรพรรณคือมันสมองของเกมรุก ส่วนปิยะนุชคือหัวใจของเกมรับ คนหนึ่งคุมทิศทางของลูก คนหนึ่งคุมจังหวะของสนาม ทั้งคู่ต่างเติมเต็มกันในทีมของตัวเองนะคะ และแม้จะอยู่คนละฝั่งกันแต่สิ่งที่ภูมิใจก็คือภูมิใจแฟนๆวอลเลย์บอลไทยทั้งประเทศในการรับชมผ่าน BG Sport ค่ะ จะเกมไหนจะลีกไหนสาวไทยเราก็ยังทำให้คนทั่วโลกพูดได้เสมอนะคะแอดพูดเลยว่าสัปดาห์นี้จะมันมากๆแน่นอน เรามารอดูกันว่ากัปตันอย่างจอร์แดนทอมสันเนี่ยจะพาลูกทีมเนี่ยชนะรวดแบบ 2 สัปดาห์ติดหรือไม่ อันเนี้ยน่าสนุกมากๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆในสัปดาห์นี้ที่ทีมพรพรรณเกิดปราชญ์ชนะรวดนะ หูจอร์แดนทอมสันจะเป็นคนที่แบบสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับ Elite Unlimited อีกครั้งเลยนะคะ แล้วก็มาดูปิยะนุชแป้นน้อยในเกมรุกเกมขุดกันว่าจะยังคงรักษาตำแหน่ง most dig อันดับหนึ่งในแต่ละสัปดาห์ไปจนถึงจบรายการนี้ได้หรือไม่ ปรบมือให้กับทั้งพรพรรณและปิยะนุชแป้นน้อยหน่อยนะคะ ในการทำสถิติได้ดีมากๆในแมตช์วันนี้นะคะ